หนึ่งสองสาม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้
<coughs> เห็นชุดเดิมอีกแล้ว
เพิ่มเติมใหม่คือ
ไม่ผม
คือเหมือนชุดนี้จะมีสามสี่คลิปแล้วตรงๆวันนี้เราจะมา
สีขาว
reaction นะครับ
เพลง
ของ
แทยอน
แทยอน
นะ TAEYEON ก็คือใคร
TAEYEON ก็คือ TAEYEON ไง
ฟันเหนียวให้ช่วยเสริมข้อมูล
สมาชิกวง Girl
ต้อง leader วง
ใช่
Generation
Generation นะครับ
เป็น leader ฮะ เป็น main vocal ด้วยฮะ
ใช่ ถ้าใคร
ใช่
และเป็นเมียผมเอาไม่ใช่ขอโทษขอโทษขอโทษ
ตาม มันจะโบกให้อย่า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 แตะอย่าคนนี้ของหวง
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้ของเรา
เออแบ่งกันจันวันคู่วันที่
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่แบ่งไม่แบ่งไม่แบ่ง
วันนี้จะมา reaction เพลง TAEYEON comeback นะครับ
เออแรงมาก
ในชื่อเพลงว่า เซ เค ซา เค Four Seasons
Four
โอเค
นั่นเอง
Seasons
Four Seasons ก็คือ
สี Four Seasons ไม่
สี
กำลัง
รู้จักเหรอ
สาบาน
จะจะเล่นว่าอยู่หัวมุมนี่พอดีเลย
อะไร
โรงแรม Four Seasons ไง
อ๋อ
อ่าแปลกแปลกสุดฤทธิ์อ่ะเรามาดูดีกว่าจริงๆ
ตึงโป๊ะ
TAEYEON เคยออกอัลบั้มเดี่ยวมาเยอะแล้วนะ ตั้งแต่อันแรกสุดเลยครับที่ฟังมา
จริง ไอ
ไอ
ไอฉะนั้นจริงๆเนี่ยชอบสี เอ็ม วี ไอ มากคือเลยรู้สึกแบบ
จริง
ใช่ชอบเพลงไอ
สดใส
สวยมาก
มาก
มากใช่ไหมแล้วคือความหมายดีด้วยนะ
TAEYEON สวยมาก อ่าขอโทษ ใช่จริง
ความหมายดีใช่ไหมมีไอ
แล้วเอ็ม วี ก็ดีด้วย เอ็ม
อ่าตามมาแบบมี
วีอ่ะ
ไอ มีไฟ มีเลนมีเยอะแยะเลย
เลน
ไม่เรียน
เออ
ใช่ปะ
ก่อนแล้วค่อยฟังอย่า
เล่นก่อนแล้วให้ไฟ
ขอโทษที่เรียงผิดครับ
อย่ามาเรียงทำลายผิด
แต่ผมผมไม่ติ่ง TAEYEON นะแต่ว่าจะมาดู
สโบว่าไง อ่า ได้เราจะดูก็คือ
มึงจะโดนตกก็ครั้งนี้แหละ
ก็พูดง่ายๆคือเป็น main voice หลักของ Girl
ใช
ใช่
Generation นั่น่เองนะครับ เรามาเสียงทรงพลังชัดเจนไม่ต้องบอกแหละ เรามาดูกันดีกว่า เพลงช้าเพลงเร็วนะ
ก็ทุกคนไม่ต้องงงว่าแก้วนี้คืออะไรก็คือเอาไว้
เพลงช้า
มันคือตั้ง
ตั้งโทรศัพท์
ตั้งโทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์ นะครับดีอยู่ไป เปิดลำโพงแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วยังนะ
สุดละ
เออ
ดังไปไหม
นี่อะไรอ่ะ
เริ่มเริ่มเริ่ม เออสวย
อุ้ย ยังยังยัง ยังยัง
แต่นี่รู้สึกแบบชอบ TAEYEON ผมทองอ่ะ
ซาเค
ผมทองแล้วหน้าขาวแบบน่ารัก
อืม นี่ชอบ TAEYEON ทุกทุกอย่าง
โอ้
เออกวาง เขียน
อะไร
เต้นทุก
ว่าอะไร
อ่ะ you were อะไรวะอ่านไม่ทันอ่ะ
อย่าง สวยจังเลยอ่ะ
ซึ่งในความเป็นจริงคือแก้วบังหน้าเราเวอร์
<laughs>
โอ้ย
โอ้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 เจ็บ
ไปละไปละหนึ่งคนไปละหนึ่งคน
สวยอ่ะ พี่อ้ำใหม่แล้ว
TAEYEON ก็คือ TAEYEON จริงๆอ่ะแบบ
ใช่
คุณภาพแบบดีตลอด
um, and now I want something now
something new
new เหรอ
ป่ะ
new หรือ now วะมองไม่เห็น
new something new something new โอ้ยชอบลุคนี้มากเลยลุคนี้เป็นลูกอ่ะแบบ
ชอบ ชอบเสียงที่เล่นมันไม่ใช่เสียง
โอ้แต่อันนี้
TAEYEON เดียวแต่มันจะมีเสียงคอรัสคอที่เป็น harmony ไว้ด้วยนะอันนั้นดี
อ่าอ่าอ่า
โอ้ย
อันนั้นดี
คนละลุคหมดเลยอ่ะดูดิ
เอ็ม วีดู
เนี่ยแบบชอบ
ก็ Four Seasons ไงก็ต้องมีสี่ลุค
อืม
ดูอบอุ่นมาก
ไง เดี๋ยวนะ
ชอบการ
เลย
Four Seasons
แบบ
มันคืออะไรบ้างนะ ร้อนหนาวฝนแล้วก็สปริงป่ะหรือ autumn วะ
ไม่แน่
ไม่มันของเกาหลีมันเป็นไอ้นี่เนี่ยป่ะร้อน
หนาวฝน
พี่ร่วง
มันมีฝนด้วยนะ
หนาว มีฝน
เออไม่มีไม่มีฝนของเกาหลีมันจะมีช่วงที่เป็นใบไม้ผลิตอน
ไม่มีไม่มี
อ่
ใช่พีคกับ
ไอ้ธันวา
า
ช่วง
ที่น้ำท่วมอ่ะ
ชอบ
ไม่ชอบ
ลุค TAEYEON ผมหน้าม้า
เราชอบ เราชอบดนตรีมากเลย
อะ ดูแบบดูอบอุ่นอะ
โอ้คุณนะคุณภาพครับแก้วขึ้นมา
TAEYEON ก็คือ TAEYEON อะ
อืม
ไม่นี่ชอบเนื้อเสียง TAEYEON นะสังเกตไหมสมัยสมัยเนี้ยบางทีไอดอลกรุ๊ปเดบิวต์มาใหม่
คุณภาพตลอด
main vocal เสียงค่อนข้างบางเว้ย
ใช่
อืม
คือ
ใช่
แต่
เออเหมือน
ใช่
เนี้ยเสียงเต็ม
กะว่าเออแบบว่าเสียงที่แบบค่อนข้างร้องขึ้นสูงได้พอแล้วอะไรเงี้ย
แบบเล่น TAEYEON จะเล่นเล่นเสียงกว้าง
ใช่แล้วเสียง TAEYEON หนารู้สึกฟังแล้วมันมี impact ฟังแล้วแบบเออมัน
มันเต็มอ่ะ
ใช
มันนั่นนั่นได้อะ
่
อืมแต่สวยมากเลย
เป็นคนที่แบบออกมาคนเดียวก็เอาอยู่อ่ะ
Did I even really love you
สวยจนอยากจะร้องไห้แล้วทุกคน
ร้องเลยร้องเลย
จะร้องแล้วอืม
Did I love you
อยากให้ comeback บั้มเต็มแล้วอะ
อันนี้ไม่ใช่บั้มเต็มเหรอ
ไม่ใช่ปล่อยมาสองซิงเกิลโกรธมากกด เอส เอ็ม มาก
จริงของจริง
รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่ไง
แน่นอนดิ
อืม
อืม
ไม่ว่าจะลุคไหนก็สวยอ่ะ
แต่นี่ก็ชอบ ชอบ
อบอุ่น
จริงจริง
นี่นะอืม
อบอุ่นมากเลย เอ็ม วี เอ็ม วี แบบอบอุ่นอบอุ่น
โอ้
โอเคไม่อบอุ่นละ
ย สวยอ่ะ
หูชุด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  มันก็คือสไตล์ TAEYEON เลยอะถ้าชัดอยู่นะ
ใช่ เราชอบความที่แบบทำทำเพลงถึงแบบจะไม่ได้ตีตลาดเกาหลีแต่ว่ามันมันเพราะจริงๆอ่ะ
อืม
ใช
คุณภาพมันเต็มอ่ะ
่
โอ้ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าฉันรักคุณจริงๆหรือเปล่า
นี่ไง
ชอบอ่ะ โอ้ยใช่
จบแล้วเหรอ
อุ้ย
กำลังเพลินเลยอ่ะ
เออแบบดูเพลินอ่ะดูแบบ
จริง มันเพลินจริงๆนะ
ดูแบบ
อืม
แบบ
ดูเรื่อยๆก็ดูได้อ่ะ
แต่มัน feel ดูเงาเงาวะ
คือ
เออ
ใช่ใช่มันมันมันเป็น
เออเออ
feel เหงาแล้ว
มันเหมือนจะอบอุ่นนะแต่พอไปเรื่อยมันเริ่ม
มัน
เออมันดูแบบมันมี
เหงาเหงา
คือ
คนเรามีหลายอารมณ์ช่วงร้อนอาจจะเป็นช่วงที่แบบกระติกเขาเรียก
อืม
กดโกรธปะ
ว่าอะไรกระปี้กระเป๋าเอออะไรพวกนี้
ขอ
เราชอบความ
เออไม่รู้อะ
กระตือรือร้น
ที่แบบอ่าจะมีคำคำขึ้น
อ่า
ซึ่งมันเป็นเนื้อเพลงอะ
จริงเหรอ
ที่แปลใช่
อืม
อ๋อที่แปลมาแล้วใช่ไหมอืม
อืม เอสลังเนเนสกาก็อะไรนะฉันไม่แน่ใจว่าฉันรักคุณฉันเคยรักคุณจริงๆหรือเปล่าแบบนี่ชอบมากเลย
ใช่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 เฮสกามันเป็นอดีตแล้วอ่าใช่
นี่แบบชอบมากเลยอะแล้วมันแบบ คือ TAEYEON ถ่ายถ่ายทอด
อืม
ความแบบอารมณ์ของเพลงได้ดีอยู่แล้วอะ
อ่า
ไม่เขาเรียกความ
นี่ก็เลย
emotional มันแฝงอยู่ในเนื้อเสียงน้ำเสียง
อืม
เออใช
นะที่ทำให้รู้สึกว่า
แล้ว
่
สัมผัสได้แม้กระทั่งแปลไม่ออก
ใช่
เออเออมัน
หรืออะไรเงี้ย
แล้วเรา
แบบมัน
อืม
ชอบที่แบบ
แบบมันสัมผัส
ใช่ไหม
เพลงนี้แบบไม่ต้องมี
ได้อ่ะ
high note อะแบบเพราะปกติปกติแบบทุก
ใช
จริงๆนี่แอบ
เพลงของ TAEYEON อะ
ใช
คิดถึง high note TAEYEON เหมือนกัน
่
ใช่แต่ว่า
นะ ใช่แต่รู้สึกเออไม่มี
พอไม่มี high note อะมันทำให้
เพลงมันเรื่อย
รู้สึก
เออมันฟังได้เรื่อย
มันฟังแบบเพลินอะแต่แต่ถ้ามี high note อะพอมี high note มาปุ๊บเราจะรู้ว่าอ่ะใกล้จบแล้ว
ๆอ่ะใกล้จบละ
ๆอ่า
อืม
อันนี้ที่เมื่อกี้อ้าวจบแล้วเหรอเนี่ยมันคือเหมือนจบเร็วไปหน่อยรู้สึกกำลังเพลินอยู่
ใช่ ใช่แต่ว่าเรา
เออ
เราชอบความที่แบบเออมัน มันเศร้ามันมันมีความเศร้าตามยังไงไม่รู้ว่าจะ
อืม
อืมอืม
คือเราแปลไม่เราแปลไม่ออกนะเราเห็นแค่บางคำที่แบบ
อืม อืม
เออมันขึ้นมาแต่ว่าแบบมันมันมีความมันมีมันความมีความรู้สึกร่วมไปด้วยอ่ะ
ใช่
โอ้โหสุดยอดจริงครับพี่เนวันนี้เอาโล่ไปเลยนะ
นี่ก็คือแบบ วันนี้ต้องยกให้เน
นี่ยกให้เนนะฮะ
เพราะว่าแฟนไง
พี่เสื้อขาว
เอ็มวีแฟน
คาน
พี่เสื้อขาวกับพี่เสื้อน้ำเงินเป็นแฟนกันปะคะ
โอ
กลับมาอีกแล้วเหรอ้
กำลัง
พี่เสื้อน้ำเงินก็คือ
กำลัง กำลังเช็ดไก่อยู่เพิ่งกินไก่เสร็จ
นี่นะ พนักงานขายเด็กสัตว์อ๋อนี่ทำเรื่องเช็ดผมมาเช็ดมือเหรอ
ก็คือแบบพี่เสื้อน้ำเงินก็คือพนักงานร้านนะ
ใช่ด้วยเออใช่ด้วยว่ะวันนี้ขอขอบคุณร้านเท็กซัสนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ที่จริงเราก็อัดเขาที่นี่หลายคลิปเหมือนกันนะ
เขาไม่ได้สปอนเซอร์
สองคลิปเองก็มี เจโด ซิอริต้านะครับกับอันนี้แหละ TAEYEON 사계 นะครับส่วนตัวรู้สึกว่าก็โอเคนะก็ไปเรื่อยๆแต่นี่แอบคิดถึงเนี่ยอ่าวายเหมือนกันนะ
อืม
ของ TAEYEON ว่าอยากเห็นกับ TAEYEON กลับไปเต้นเหมือนรอบนึงรู้สึกว่ามันก็พีคดีนะ
เรา ใช่ซึ่งแบบ พอเต้นแล้วนางเล่นกล้องดี
คือไม่
ใช่
TAEYEON
เขาเรียกว่า
เป็นคนเป็นคนที่แบบ
เล่นกล้องดี
ประสบการณ์เยอะไงเข้าใจว่า
ใช่
แม่ก็คือแม่
เยอะจริง
ใช่เดย์มากี่ปีแล้วสิบแล้วถึงยังเกิน
แม่ก็คือแม่ เกินแล้ว
ขอร้อง
เกิน
ดิ
อย่าพูดถึงอายุ
แล้วด้วย
แต่แบบอายุกับหน้าตานี่คือแบบอือหือ
TAEYEON แก่กว่าผม
จริงเด็กลง
พี่ TAEYEON
ใช่หน้า
เรื่อย
ใช่ไหมรู้สึกหน้าผมไม่เปลี่ยนเลยรู้สึกเอาเนี่ยไปประวางเทียบแต่สมัย
ดูหน้าดูแบบเด็กลงเรื่อยๆอ่ะ หน้าดูไม่แก่อ่ะ
Into the World ก็แบบอ่ารู้สึกมันเปลี่ยนแหละเปลี่ยนนิดนึงแบบมี
ๆอืม
อืมแต่แค่แบบไม่ได้ไม่ได้ดูแก่อ่ะ
ความจำมั่มขึ้นนิดนึง
แต่พอลบเครื่องสำอางอ่ะคือคล้ายตอนเหมือนเดิม
ใช่
เออเหมือนเดิมก็คือแบบ
เลยอ่ะ อืม
ใช่ไหม
เป็นความแบบเป็นความตาชั้นเดียวที่น่า
อาจจะมีเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่าแบบ
ไม่
เป็น
รักอ่ะ
คือคือความจริงแล้วอาจ
อาหมวย
เออ
จะแบบ TAEYEON อัดเพลงพวกนี้ตั้งแต่ประมาณสิบปีที่แล้วแล้วทยอยปล่อย
<laughs> พี่
คือ
พี่ไม่ใช่นะ
มันตลกตรงที่แบบไม่ได้ไม่ต้องถามว่าทำหน้าใหม่หรือเปล่า <laughs> ถามว่าปัดไฮไลท์ใหม่หรือเปล่า
จริงเหรอ
เพราะพอเปลี่ยนไฮไลท์ก็คือเปลี่ยนหน้า
อืม
อืมแต่ก็คือแบบพอล้างเครื่องสำอางแล้วก็คืออาหมวยที่น่ารักเหมือนเดิม
อืมแต่ไปได้ทุกลุคจริงๆอ่ะนี่ชอบ
อันนี้ชอบแต่ TAEYEON เป็นคนตัวเล็กๆแล้วแบบมี power การร้องเพลงใช้ได้เลยนะ
เออจริง
ใช
ชอบ
เหมื
่
ตรงนี้
อนเอาจริงเหมือนแอมเหมือนชื่ออะไรวะขนมจีนอ่ะของไทยอ่ะ
อ่
อืม
ก็พี่ขนมจีนคือแบบตัวนิดเดียวเองนะเคยเจอแต่ว่าพลังเสียงแบบ
า ใช่แต่ power นางเล่นไอ้ musical ด้วยไง
ใช่ใช่ใช่
อืม
หนูนาด้วยพี่หนูนาพี่
ใช่ใช่ใช่
ตอน
หนูนาก็เป็นคนที่ตัวเล็กแต่เสียงใหญ่
ใช่
ถือว่าประทับใจคิดถึงอ่ะคิดถึง
ใช่ ก็คือ
อยากฟัง
ไม่ทำให้ผิดหวัง
อัลบั้มเต็มแล้วรู้ไหม เอส เอ็ม ปล่อยมาได้แล้ว
มีไปหาลีไปหาท่านลีซูมานะ
เออ
เออไปถามเขาดู
จะมา
โมโหมากเลยอ่ะคือตอนแรกอ่ะแบบรอคอยมานานแสนนานแบบ
เออ
วันนี้ที่รอคอยเวอร์
เอาจริงๆถ้าถ้าพูดถึง เอส เอ็ม สิ่งที่รอคอยอยู่ตอนเนี้ย เอฟ เอ็กซ์ กูหายไปไหนแล้ว
เออเอออันเนี้ยอันนี้คือหายจริงอัน
อันนี้คือของจริง หาย
เอฟ
นี้คือหาย
จริง
เอ็กซ์หายไป
จริง
หายไปก่อนหนึ่ง
แล้วอ่ะเสียดายมากเลยอ่ะจริงๆชอบมากตามตั้งแต่รัฐรัฐไม่ใช่
อืม
ราช
รัฐท่า
อ่าไม่ใช่
ราชตา
ราชาตาราชา
ราชตะ
รัฐท่านั่นมันไอเดีย
ตาเออ
แล้วก็ไหนจะ
ราชาตา
Hot Summer แล้วก็นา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 
ไม่ชูก่อนแล้วค่อยฮอซัมเมอร์
เออ
มันอ่ะมาเลยนี่เลงได้ราชตามาชูใช่ไหมชูแล้วมาเป็น นู เอ บี โอ
ฮอซัมเมอร์
อ่า no X
นูเอบี
ก่อนไม่ใช่เหรออ๋อหนูเออหนูเอบีโอก่อนแล้วก็
โอก่อนนูเอบี โอก่อนแล้ว Hot Summer มาหลังเป็น
ฮอซัมเมอร์
Pinocchio เลย Hot Summer
แล้ว Electric Shock อ่ะ
Electric Shock มาก่อนพินอคกิโอ
ก่อน Pinocchio เหรอ
Electric Shock ก่อน
ไม่แต่ Pinocchio เป็นเพลงที่ได้รางวัลเพลงแรกเพราะตอนนั้นน่ะ
Electric Shock นานมากเลย
โฟร์ Minutes ขึ้น Mirror Mirror แล้ว Pinocchio ได้รางวัลซึ่ง Electric Shock ได้รางวัลประมาณสามถ้วยกูจำได้วันนั้นกูว่า
ใช่หรอ
Pinocchio มาก่อนแล้วตามด้วย Hot Summer แล้วถึงมาเป็นนูไอ Electric Shock
อ่ะ
แล้ว Electric Shock จะเป็นพวกไอลำพัมพัมพัมอ่ะไอ
ตามนั้น ใช่ใช่ใช่
อ่าพามพามพาม
First Love อ่ะ
ใช่ใช่
พาม
แล้วก็มีกลับมาอันสุดท้ายถ้าจะไม่ผิดอันนั้นอันสุดท้ายป Red Light ที่ Sorry ยังอยู่ด้วย
ใช่
ใช่
แล้วก็ออกกลางคานแล้ว
ใช่
แล้วก็โฟร์
ก็กลับมาเป็น Four Wall แล้วก็ไปเลยจ้า
แล้วก็ไปแล้วก็มา
คุย
Station อีกอันหนึ่ง
คุยไม่รู้เรื่อง
Station ไหน
เอส เอ็ม Station มีเพลง เอส เอ็ม
ของสี่คนนี้เหรอ
ใช่ของ เอฟ เอ็กซ์มี
อ๋อ
Station เพลงหนึ่ง
เพราะถ้าจำได้ก็จะเป็นโซโล่ของลูน่าแอมเบอร์อะไรพวกนั้นแล้ว
ชื่อเพลงอะไร
ใช่ใช่ใช่
อ่ะที่แอมเบอร์เอาอะไร Shake That Dress อ่ะนั่นแหละเออ
แต่จะ มีมีมีนี่ก่อนเอ้ย
มีมีเด็กไม่รู้เรื่องกับเราอ่ะ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง เออเกิดไม่ทันนี้แหละ
แต่ว่าคือ
น้องเกิดไม่ทัน
ถ้าถ้าแบบทำลาย เอฟ เอ็กซ์ อะไม่เถียงด้วยแต่ว่าถ้าทำไทำลายโซเชีย
จริงเหรอ
จำได้หมด
แอบ
ทำลายดงบังก็จำได้หมดเหมือนกัน
อุ้ย
รู้เลยว่าแก่
ขอเป็นเป็น Timeline Beast แล้วกันครับเป็นวงแรกที่ติ่งเลย Beast โอ้พูดถึงแล้วก็เสียดายอ่ะ
เราจะไม่พูดถึงอะข้ามประเด็น
อ่ะเพราะเราอยู่คนละอาทิตย์กันขอบคุณนะครับ
เออเออเอออันนั้นเราเราไม่แตะแล้วกันเนาะ
ใครที่ชอบ TAEYEON หรือใคร
ใช่
มีคอมเมนต์ว่าอยากให้เราไป react ที่ร้านไหนก็ส่งมาได้นะไม่ต้องส่งมาแล้วนะว่าอยาก react เพลงอะไรอ่ะเพราะจะ
แต่แน่นอน
เอาว่าจะพยายามถูก react ให้ได้ทุกเพลงแต่ว่า
ไม่ก็ต้องต้องบอกว่าเออเพลงใหม่ๆอาจจะ react ให้แต่ถ้าเพลงเก่าๆเราดูแล้วมันอาจจะแบบย้อนกลับไป
อ่า ใช่คือตอนเนี้
react ไม่ได
มันย้อนกลับไปไม่
ยตอนนั้นที่ลงเลย
้
ได้
นะล่าสุดลงของ
ใช
ที by T มีน้องทักมาพี่คะ
่
react เพลงบางทันเอ่อ Boy in Love ให้หน่อยค่ะบอก Boy in Love
No More Dream เจอ No More Dream
คือแบบ
เจอ No More Dream คือแบบ
อ๋อเออใช่ใช่ No More Dream ก็ หนู No More Dream เนี่ยย้อนมาหลายปีแล้วซึ่งพี่อ่ะดูมานานมาก
ดูจนแบบ
ถ้าถ้างั้น
แล้ว
ดูจนแบบไม่รู้จะ
ดูจนเต้นได้แล้ว
ถ้างั้นไปเราไป
ดูอะไรแล้ว
react เพลงจีไหม
จีไหนจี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 เบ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 อ่ะถ้างั้นถามเจสสิก้าใส่กางเกงสีอะไร
จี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 เบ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 
โอ้โห
สีน้ำเงิน
ไม่มีไม่มี
ไม่ใช่ไม่มี
ไม่ใช่
มีสามสีมีเขียว
สิม
no
มีชมพูมีเหลือง
เหลือง
รู้แค่ว่าใส่เสื้อสีเทาแขนยาว
ใส่เอี้ยมไม่เอี้ยม ตึง
เยี่ยม
เอี่ยมชมพู
เจสสิก้านะ
ไม่รู้
เออเห็นไหม
เจสสิก้าเหมือนไม่ใส่ปะนี่จำนี่จำนี่จำไม่ได้นี่จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้ TAEYEON เกงสีอะไร
คือมันนานแล้ว โอ้ย ลืมอ่ะสีฟ้าปะไม่
รู้แต่ว่ารู้แต่รู้
ผูกคอตายไม่มีสีฟ้ามั่ว
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นมัน
ไม่รู้แต่
ไม่มีสี
ไม่อันนั้นเป็นสีสีที่ทุกคน
ว่าตอนที่เป็นตอนที่เป็น
อ่า
ใส่เหมือนกัน
หุ่นตอนที่เป็นหุ่นอะ
ตอนนี้เป็นหุ่นอ่า
ใส่กางเกงสีน้ำเงิน
ใคร
TAEYEON
ใช่
เห็นไหม
ใช่ใช่ไม่แต่มันมีเกงชุดเกงชุดสั้นที่มันเป็นเกง
เห็นไหมเห็นไหม
ที่เป็นเออเกงสาม
สามสีอ่ะมีอยู่แค่สาม
อ๋อ
สี
สี
จำได้แค่ว่าทิฟฟานี่สีชมพู
มี
มีเขียวมีเหลือง
เพราะทิฟฟานี่
มี ใช
ชมพู
ทิฟฟานี่ชอบชมพู
่
ใช่ที่มีที่เคยได้ยินข่าวหนึ่งที่เขาบอกอะไรที่ทิฟฟานี่ออกตังเองตอนเพลงอะไรไอ The Boy ไม่ใช่หลัง The Boy ชื่ออะไรนะ อ่า
มิสเตอร์มิสเตอร์
จ้าจ้าจ้าเออมิสเตอร์มิสเตอร์มีอะไรทิฟฟานี่ไม่ชอบสีชุดอะ
เกลียดความที่หน้าแบบทำไป ตอนนี้
<laughs> ไม่คือแบบที่ที่เคยเห็นในข่าวว่าทิฟฟานี่ไม่ชอบสีชุดที่ใส่ออกมาให้นางเลยออกตังเองให้เปลี่ยนชุดเป็นสีชมพูอะมีอยู่ไลฟ์นึงก็เลยมีข่าวในช่วงนึงก็
อ๋ออ๋อใช่
มี
รู้สึก
ใช่ใช่
เห็นเห็นเสื้อสีชมพูอยู่ว่ามี
ใช่แล้วถ้าใครเห็นผมก็ไม่เคยยาว
แต่ไม่มีชุดสีชมพูไหนทำร้ายจิตใจเท่าเพลงไอ้นี่แล้ว อะไรวะ อ่า power power
อุ้ยญี่ปุ่นปะ
ชมพูแบบ เออ
ไม่ได้ตามอ่ะไม่ได้แล้ว
ชมพูแบบ สะท้อนแสงอ่ะ อีชุดชมพูสะท้อน
แต่จริงๆตอนนี้เราควรปิดคลิปก่อนเพราะนี้เราเราเป็นวิกิพีเดียแล้วตอนนี้
อ๋ออ๋อโอเคใช่เรา
โอเค
จริง
อ่ะวันนั้นก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับอันยองบ๊ายบาย
ขอโทษยีดี บ๊ายบาย ถ้าโจเจนออกเพลงใหม่มาก็จะ react ครับเพราะผมอยาก react
เฮ้ยนี่นี่วันนี้วันจันทร์เจอกัน Stray Kids ครับ
ได้ดิ
เจอกันบ๊ายบายอันยอง
บ๊ายบาย
เขาจะงงป้าวันจันทร์ไหน
เฮ้ย
ตั้งมัน ตั้งมัน
เดี๋ยวนะ
มิกปิดให้หน่อย
วันจันทร์เราไม่อยู่นี่นะ